สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับวันนี้อยู่กับผมสุภวัฒน์ วรมาลีครับ คุณผู้ชมครับในเทปที่แล้วนะครับเราไปติดตามเรื่องการสัมมนาทางวิชาการนะครับเพื่อพัฒนาบุคลากรในการเข้าสู่อาเซียนนะครับของสถาบันราชภัฏนะครับหมู่บ้านจอมบึงนะครับยังมีประเด็นที่น่าสนใจต่อเนื่องครับวันนี้ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ห้าร้อย
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต อุยรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงเป็นแนวทาง
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับเช่นเคยอยู่กับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
และแขกรับเชิญซึ่งอยู่กับรายการเราอย่างต่อเนื่องนะครับคุณพิชภูรีจันทรกมลครับสวัสดีครับพี่จ้าครับ
คุณบิ๊กฮะเรายังมีบรรยากาศจอมบึงนะ
ใช่ครับต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครับอาจารย์
ผมว่าในชีวิตผมอะ ทีมงานผมก็แปลกใจผมผมจะรู้สึก อยากไปอ่ะนะเพราะจอมบึงนี่
ครับ
แปลกนะ มันหนึ่งไม่ไกล
ครับราชบุรีแค่นี้เองครับ
สอง เป็นแอเรียที่น่าสนใจมากเพราะว่าตอนที่เราไปถึงอ่ะ
ครับ
ทีมงานที่เขาดูแลผมอยู่เนี่ยความจริงเราไปถึงดึกแล้วนะ
ครับ
บิ๊กรู้ไหมเขาขับรถนำไปอัมพวา
อ๋อครับ ไปเที่ยว
เนี่ยผมผมกำลังจะไปเที่ยวพาหลานผมไปอัมพวาผมก็จะมาที่จอมบึงด้วยผมบอกเขาแล้ว
ครับ
ความจริงแต่ก่อนคนก็ไม่คิดว่าจอมบึงเนี่ยนอกจากติดพม่าแล้วเนี่ย ยังไปเลือกเชื่อมโยงกับอัมพวาได้นะฮะผมก็เลยคิดว่า
อืมครับไม่ไกลกันมากครับอืม
จากนี้ไปเนี่ย ถึงเขาจะไม่วางแผนจะเชิญอะไรเนี่ยเราก็จะไปที่นั่น
ครับ
บ่อยๆนะเพราะว่ามันหนึ่งมัน
ครับ
ไม่ไกลจากกรุงเทพนะแล้วมันเป็นแอเรียที่แปลกนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยผมจะคุณพ่อนายสุนทรของเราเวลาขับรถไปหัวหินเนี่ย
ครับ
ต้องผ่านราชบุรี
อ่าผ่านเส้นนี้ครับอาจารย์เส้นเก่าอืม
แล้วผมก็จำได้ว่าราชบุรีมีโอ่งอะ
ครับ <chuckles>
อย่างคราวนี้ผมก็เตรียมตัวจะซื้อโอ่งกลับมาปรากฏได้ข้าวหลาม
ครับ อ๋อ <chuckles>
เพราะว่า <laughs> ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาเขาเขามาจากนครปฐม
อ๋อครับอืม
โอ่งก็เลยไม่ได้แต่ได้ไปได้ไปซื้อขนมที่อัมพวา
ครับ ครับ
ก็เลย อยากเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่เราไป ได้รับเชิญไปเนี่ย
ลงพื้นที่ครับครับอืม
ถ้าเป็นบางจังหวัดบิ๊กก็คงเห็นผมก็เฉยๆนะเพราะเคยไปมาแล้วอะ
ครับ ครับ
แต่ที่จอมบึงเนี่ยหนึ่งเราก็ไป น้ำตีเวลาพวกเราก็ไม่เยอะนะแต่ว่าเราก็ไปนอนค้างที่นั่นหนึ่งคืน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ให้เห็นนะว่า แอเรียแถวนั้นเนี่ยเป็นแอเรียที่น่าสนใจก็เลยอยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวไปด้วยนะ
ครับโอ้แหมน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเลยซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยลองบอกว่าบูมมากๆนะครับเพราะว่าอากาศดีด้วยนะครับ
อากาศเขาบอกเหมือนสวิตเซอร์แลนด์
อ่าก็ว่าอย่างนั้นเลยนะครับอ่าขอเข้าสู่โหมดของทางวิชาการกันต่อนะครับจากที่การประชุมสัมมนาทางวิชาการเนี่ยอย่างเกริ่นไปแล้วนะครับว่าให้ความสนใจมากหัวข้อที่เราจับประเด็นไปให้นะครับแต่คนที่เข้ามาสัมมนากันครับพี่จ้าครับเขามีไอเดียที่จะไปต่อยอดหรือว่าวันนั้นเนี่ยแตกประเด็นเป็นอะไรไปได้บ้างครับพี่จ้าครับ
ค่ะคือจากการระดมสมองร่วมกันนะคะก็คิดคล้ายๆกันว่าการสร้างความเข้มแข็งภายในเนี่ยสำคัญแต่ว่าการที่จะยกระดับตัวเองไปสู่อาเซียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมองดูแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะเขาก็จะมีการคิดโครงการศึกษาดูงานนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็เชิงวิจัยไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีประเทศที่เขาไปดูเนี่ยนะคะอาจจะถ้าเป็นประเทศใกล้เคียงก็ตรงประเด็นที่ท่านอาจารย์พูดคืออยากจะไปดูที่
ครับ ครับ เมียนมาสหภาพเมียนมาครับอืมครับแล้วเป็นยังไงฮะแล้วโครงการเขาจะไปทำอะไรครับพี่จ้าครับไปดูงานเกี่ยวกับอะไรครับ
เมียนมา คือส่วน
การศึกษา
การศึกษาค่ะเพราะว่าเอ่อไม่เฉพาะพม่านะคะที่เขาจะไปดูพม่านี่ก็คงจะดูว่าการจัดการเอ่อการศึกษาในพม่าเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีชายแดนใกล้ชิดกับราชบุรีนะคะเป็นอย่างไรแต่ก็มีประเทศที่เจริญแล้วด้วยนะคะท่าน
อืม ครับ ครับ อืม
กลับกลับมาถึงพม่าก่อน
อาจารย์
ครับ
คือตรงเนี้ยเป็น
ค่ะ
จุดสำคัญ
อืม
เวลาเราพูดถึง ความร่วมมือของการศึกษากับประเทศอาเซียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราคิดกว้างเกินไปใช่ไหมบิ๊ก
อืม ไกลเกินไปอืม
เช่นเรามองทุกประเทศเงี้ย
ฮะอืม
ปรากฏว่ามันมันสวยหรูในกระดาษ
ฮะอืมจริงครับอาจารย์อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยเราไปทำ เกี่ยวกับกศนแล้วก็ไปลาวเงี้ย
ครับ
ถ้าต่อเนื่องนี่จบเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในด้านภูมิศาสตร์เนี่ย เหมือนกับที่ผมเคยไปทำที่ เทพศิรินทร์ลาดย่า
ครับ
ผมถามเด็กที่เทพศิรินทร์ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของพม่าเป็นไงเขาตอบได้หมดเลย
อ๋อโอ้เก่งจังอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าไปพูดเกี่ยวกับฟิลิปปินส์อินโดเนี่ย
อันนี้ไกลไปอาครับ
เพราะนั้นผมอันอันแรกที่อยากจะแนะนำโรงเรียนประถมมัธยมเนี่ย โฟกัสไปที่จังประเทศที่มันมีพรมแดนก่อน
เออใกล้ตัวที่สุดนะครับอาจารย์อืม
นะฮะ ผมว่ามันจะทำให้ความเชื่อมโยงและอย่าลืมโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
เขาเขาสอนเด็กพม่าอยู่แล้ว
อืมครับ
ท่านท่านผู้ชมทราบไหมครับวันนี้ โรงเรียนชายแดนซึ่งแต่ก่อนสมเด็จพระเทพสร้างขึ้นมาเพื่อจะ
ครับ
ให้เด็กชายขอบแล้วก็เอาตชดเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เด็กลูกตชดแล้วเป็นลูกของ
เออเป็น พของคนเมียนมาเนี่ยเหรอครับอืม
แล้วคนที่เขาเกิดในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
เขาก็ถือสัญชาติไทยแล้วนะ
อ๋อครับ
เพราะนั้นเราก็จะทำรายการ เสริม
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเทพด้วยว่า
ครับ
โรงเรียนตชดที่ท่านได้ได้ทรง แนะนำไว้เนี่ยต่อไปนี้เป็นโรงเรียน ซึ่งจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
กับประเทศเหล่านั้นเพราะอย่าลืมว่าเมื่อเขาเป็นเด็กเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วเนี่ยใช่ไหมคุณ
ครับ อืม
เขาก็จำเป็นที่จะต้องมี มีการศึกษา
ใช่ครับ
และถ้าเขาอยู่ในเมืองไทยก็กลายเป็นทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้อันที่หนึ่ง
อา ครับ ครับ
นะฮะอย่างที่คุณจ้าว่าเผอิญเราได้ขอให้เขามอง บวกหกไปด้วย
อืมครับไม่ใช่อาเซียนอย่างเดียว
ใช่ไหม
บวกไปอีกหกประเทศเลยอืม
เพราะที่เราบวกหกเพราะเรากำลังจะทำไอ้ youth camp
ครับ
ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ยังเชิญ ประเทศเหล่านี้มา
ร่วมกับกิจกรรมครับอืม
ให้เงินเขาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองไปว่าประเทศเหล่านี้
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยควรจะต้องเป็นประเทศซึ่งมีส่วนร่วม
อือฮึ
ในการ support
ครับ
ประเทศในอาเซียนก็ปรากฏว่าเขาเลือกญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ก็อยากเรียนให้ให้ทุกคนทราบว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะเข้ามาร่วมมือเรื่องการศึกษาเนี่ย
ครับ
ผ่านทางด้านอาเซียนบวกหกเนี่ยน่าจะดีนะฮะ
อืมครับ อืมครับ โอ้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นการที่รวมตัวกันของคนในพื้นที่มาระดมสมองกันแล้วก็หาแนวทางที่จะไปร่วมกันนะครับพี่จ้าเสริมนิดนึงครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดว่าประเทศของเราเนี่ยมีโรงเรียนที่ตามชายขอบซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
frontline
ค่ะ
ซึ่งชาวพม่ามาเรียนกันอยู่เยอะ
ค่ะ
คนไทยเองครับสามารถที่จะเข้าใจภาษาพม่าวันนั้นที่พูดคุยกันมีเรื่องประเด็นของภาษาพม่าเกี่ยวข้องไหมครับพี่จ้า
มีค่ะเพราะว่าโรงเรียนที่อยู่ชายขอบที่ที่เข้ามาในวันนั้นด้วยเนี่ยท่านผู้อำนวยการท่านมาเองนะคะท่านผู้อำนวยการเฉลียว
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
ท่านก็พูดให้ฟังว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยใช้ภาษากะเหรี่ยง
อืม อ๋อครับ
นะคะค่อนข้างมาก
อืมใกล้ช้ากลุ่มน้อยเนี่ยนะครับเออ
ท่านก็เลยดึง ใช่ค่ะแล้วก็คนไหนรู้ภาษากะเหรี่ยงเนี่ย
ครับ
จะมีสภาวะทางเศรษฐกิจดีกว่า
อ๋อ
คนที่
โอ้เป็นจุดแข็งเลยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสะ
ความจริงวันนั้นมี
อืม
ค่ะ
ครูกะเหรี่ยงที่เรียนจบราชภัฏ
อ๋อ ครับ
มาเป็นอาจารย์ด้วยนะฮะเพราะนั้นแต่ก่อนตอนนี้เรื่องความเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
ตามชายแดนเนี่ยก็จะเป็น รายการที่ คุณบิ๊กกับทีมงานเราก็จะทำมากขึ้นเพราะว่าเมื่อนั้น
ครับ ครับ
เราไปเน้นเศรษฐกิจชายแดนใช่ไหมแต่เราไม่ได้เน้นโรงเรียนชายแดน
อือฮึ อืมครับอืม
นะฮะ ซึ่งชายแดนเราเนี่ยมันพื้นที่มหาศาลให้คุณจ้าเก่งนะไปศึกษาเรื่องเอ่อภาษากะเหรี่ยง
อ๋อครับอืม
เอาต่อสิฮะ
ครับ
ก็จากการที่เขาพูดเรื่องของภาษาเนี่ยนะคะก็เลยจะได้เห็นว่ามันเป็นพหุวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับไปย้อนกลับไปดูทางโครงสร้างนะคะของเอ่อคนที่ท่านอาจารย์พูดถึงไปตั้งแต่ตอนที่แล้วนะคะเอช
ครับ อืม ครับ
อาร์ Architecture เนี่ย
อืม
ก็จะเห็นว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่เดียวๆนะคะมันจะต้องผสมผสานกันไปแล้วก็
อืม ครับ
ที่สำคัญก็คือผสานไปกับวัฒนธรรม
ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้จากการที่เราไปร่วมงานที่ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยนะคะจะเห็นชัดมากนะคะว่าเขามีความเข้าใจในเรื่องวัฒนธรรมสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอาเซียนบวกหกเนี่ยนะคะนอกเหนือจากญี่ปุ่นนะคะเขายังมองไปอีกประเทศหนึ่งนะคะก็คือเกาหลี
ครับ อืม ครับ ครับ
รู้สึกมีความร่วมมือกันอยู่แล้วทาง
อืม อืม
การแลกเปลี่ยนเชิงการศึกษาและวัฒนธรรมในพื้นที่นะคะเขาก็มองในความเป็นไปได้ซึ่งตรงนี้มันตรงกับ
ครับ
อาร์
คือวันวันที่ไปคราวนั้นเนี่ย
ตัวที่หนึ่งค่ะ
เนื่องจากเราโฟกัสไปที่ ประเทศอาเซียนแล้วก็บวกหก
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยผมคิดว่ามัน มันกระเด้งไปว่าบวกหกเนี่ย เขากับอาเซียนเนี่ยต้องมาร่วมมือกันมากขึ้น
ครับ
นะฮะและบางบางครั้งเนี่ย เนื่องจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาเขามีพื้นฐานทางเศรษฐกิจอาจจะสูงหน่อย
ครับ
สมมุติว่าทางราชภัฏจอมบึง ที่เป็นลูกศิษย์เราอ่ะทำข้อเสนอไป
ครับ
จะไปดูงานที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งเผอิญมูลนิธิเราทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว
อือฮึ
ผมก็คิดว่า เราจะรับหน้าที่เป็นคน
เชื่อมโยงนะครับ
เชื่อมโยงต่อไปใช่ไหม
ครับอืม
เพราะว่าญี่ปุ่นเองเขาก็อาจจะมองประเทศในอาเซียนเช่น ประเทศไทยก็ดีหรือประเทศในพม่าสมมุติเรามีไทยพม่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นโปรเจกต์ซึ่งญี่ปุ่นน่าจะลงทุนได้หรือไทยพม่าแล้วก็เกาหลีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงที่สำคัญที่สุดในวันนั้นก็คือว่าชีวิตผมเนี่ย
ครับ
จัดสัมมนาทำเวิร์กช็อปเรื่องอาเซียนมาเยอะนะคุณบิ๊กก็คงเข้าใจ
ครับ
แต่พอเราไปทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นช่องแล้ว
อืม
ช่องที่มันเป็นช่องที่มันปฏิบัติได้อะ
อือฮึ
อย่างเริ่มต้นก็คือ ที่ผมไปที่ลาดย่า
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีมา
ครับ
เด็กที่นั่นนี่รู้เรื่องพม่ามากเลย
โอ้เก่งจริงครับอืม
ถ้าเราไปถามเด็กที่กาฬสินธุ์เกี่ยวเรื่องพม่าเนี่ยผมว่ายุ่งเลยแต่ถ้าไปถามเขาเรื่องลาวเนี่ยโอเค
ฮะ อาจจะไม่รู้ฮะคนละ อ่าเอาพื้นที่ใกล้เคียงอืม
เพราะนั้น ประเด็นที่สำคัญที่สุดในในการทำงานเกี่ยวกับการศึกษาของเราครั้งนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะสรุปดังต่อไปนี้ว่าหนึ่งจอมบึงเนี่ย
ครับ อือฮึ
เป็นสถาบัน การศึกษาซึ่งอยู่นอกเมืองมากเลยนะ
ครับ
แต่ในอดีตมีทั้งหม่อมหลวงปิ่นแล้วก็มีทั้ง
อืม
ครอบครัวอย่างเช่น ครอบครัวหนุนภักดีนะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ครอบครัวอย่างคุณจอมพลผินชุนหวันเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนไปตั้งจอมบึงนะ
อ๋อครับโอ้มีประวัติศาสตร์ที่มาครับอืม
และจอมพลผินชุนวันคือใครอ่ะ คืออดีตผู้นำของประเทศอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้คนที่ยังไม่รู้จักจอมบึงอ่ะ
ครับ ครับอืม ครับ
นะฮะ ได้รู้ว่าจอมบึงเนี่ยเป็นตักกศิลา
อ๋อหมายแหล่งการเรียนรู้เลยนะครับอืมอืม
ทางด้านการเรียน วิทยาลัย ฝึกหัดครูอันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งวันนี้แปลมาเป็นราชภัฏแล้วอ่ะนะฮะแต่ว่าเขาได้ทุ่มเทเพราะเด็กที่ไปเรียนที่จอมบึงเนี่ยเหมือนกับเรียนที่ในแคมปัสอ่ะ
ครับ อืมครับ
มันมันไกลมากเลยคุณบิ๊กมันไม่ได้อยู่ในเมืองนะฮะแต่ว่าคุณภาพของนักเรียน
ต้องไปอยู่กับที่นั่นเลยนะครับอืม
ที่จบมาจากจอมบึงเนี่ย
ครับ
ออกมาแล้วเนี่ยสอบแข่งกับโรงโรงเรียนอื่น
ครับ
โรงเรียน ราชภัฏอื่นเนี่ยมีคุณภาพมากเลย
อืม
เพราะนั้นเราสองคนกับทีมงานเนี่ย พอไปแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยถ้าเรามีการทำงานต่อเนื่องนะฮะ
อือฮึ
ก็จะมีโครงการ ที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือเราจะเอาปริญญาเอกที่สวนสุนันทาเนี่ยไปเยี่ยมเขาอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย รวมทั้งทีมงานอย่างคุณจ้าด้วยเนี่ยถ้าเราทำงาน แบบ แตะนิดๆเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คิดว่าโปรเจกต์ต่อไปเนี่ย
อืม ไม่ได้นะครับต้องเจาะลึกอืม ครับ
คือท่านก็คงจะได้ติดตามต่อไปว่าที่ที่แถวราชบุรีเนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็น
ครับ
area ซึ่งหนึ่งมันไม่ไกลอ่ะนะ
ครับ
ความจริงขับไปจาก ออฟฟิศเราอ่ะนะฮะ
โอ้ใกล้มากเลยนะครับสัก
ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ
ร้อยสองร้อยโลนะครับประมาณนี้ครับอืมครับอืมครับ
ร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเอง ครับก็ดีใจที่ การทำงานครั้งนี้เนี่ยนะฮะตั้งแต่เตรียมตัวเพื่อรองรับอาเซียนช่วงแรก
ครับ
แล้วก็เตรียมเข้าอาเซียนเนี่ยแล้วไปกระเด้งที่บวกหกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในบวกหกเนี่ยมันมีทั้งวิจัย
ครับ
มันมีทั้งดูงาน
ครับ
แล้วมีทั้ง แลกเปลี่ยนนักเรียน
ครับ
นะฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันในในความเห็นผมผมอยากจะทำให้มันเกิดเกิดจริงๆ
ครับ ครับผมครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่จ้าพูดถึงสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าใกล้ชิดกับผู้สัมมนาเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
feedback ที่ได้จากการสัมมนาครั้งนี้นะครับเขาพูดถึงตัวเขาเองแล้วก็การเรียนรู้อย่างไรบ้างครับพี่จ้าอืม
ค่ะ คือสิ่งที่เขาพูดมากเนี่ยนะคะก็คือเขามีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นได้ระดมสมองนะคะซึ่งมันเป็นไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นนะคะ
อืม ครับอืม ครับอืม
หรือว่าจุดอ่อนคือปัญหาในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันคือความจริงนะคะก็คือตัว
ครับ
R
อืม
reality ตัวที่หนึ่งที่ท่านอาจารย์พูดถึงเนี่ยแต่ว่าเขาได้ฝึกทำ
ครับ
R ตัวที่สองนะคะ
อืม
ก็คือการคิดอย่างตรงประเด็นนะคะ
ครับ
โฟกัสไปนะคะ ก็อยากจะนำเสนอนะคะ ผ่านทางรายการว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีว่าเอ่อรายการของท่านอาจารย์ดร.จีระเนี่ยน่าจะช่วยเชื่อมในสิ่งที่คนในพื้นที่ขาด
อืม อือฮึ
คือเขาไม่เคยได้ไปอธิบายความจริงนี้กับคนที่ออกนโยบาย
ครับ
นะคะ ก็คือเบื้องบนนะคะ
ครับ
ไม่เคยที่จะมีใครเนี่ยเข้ามาร่วม ระดมสมองกับคนระดับการทำงานในพื้นที่นะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกลุ่มของคนที่มีส่วนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งนโยบายนะคะ
อือฮึ
ทางภาควิชาการ ครูอาจารย์นะคะ รวมทั้งผู้ปกครอง ซึ่งก็ควรจะเข้าใจในเรื่องที่จะให้เด็กคิดเป็นวิเคราะห์เป็นตามแนวทางของท่านอาจารย์เนี่ย
ครับ
ถ้าจะมาเลือกกันตรงสอบเก่งอันนี้มันก็คงจะไม่ใช่นะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วสุดท้ายก็เป็นประเด็นที่เด็กนะคะ ก็ควรที่จะมีความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเข้มแข็งจากภายในแล้วพร้อมที่จะไปต่อสู้กับอาเซียนได้อย่างไรค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับ ระบบการศึกษาของไทยครับครับอาจารย์ครับเชิญเลยครับ
คุณบิ๊กนิดหนึ่งบิ๊กนิดหนึ่งคือมันกระเด้ง คราวนี้มากๆคือผมเรียกว่า macro ไปสู่ไมโครซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมกำลังฝึกนักเรียนปริญญาเอกอยู่
ครับ ครับ
macro ในที่นี้หมายความว่ากระทรวงศึกษาเนี่ย
ครับฮะ ภาพใหญ่เลยมหภาคครับอืม
อาจจะเป็นทั้ง จุดอ่อนและจุดแข็ง
อืม ครับ
ของการเข้าสู่อาเซียนใช่ไหม
ครับ
เพราะกระทรวงศึกษายังมองการวัดผล
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ เน้นในเรื่องการสอบ
ครับ
ใช่ไหม ในขณะที่พื้นที่เนี่ย ถ้าเขาดูไอ้ เอช อาร์ Architecture เนี่ยเขาต้องออกไปทำงานเกษตร
อืม
ทำงานท่องเที่ยวทำงานเกี่ยวกับพม่า
ใช่ครับ ครับ
ถ้าหลักสูตรเหล่านั้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเขาอะ
ไม่ถูกบรรจุลงไปอืมครับ อืม
ตอนเขาอายุสี่สิบเขาจะทำอะไรอะ
ครับ
วันนี้ เอช อาร์ ที่ดีเนี่ย ต้องเป็น เอช อาร์ ซึ่งมองภาพใหญ่ แล้วก็มามองภาพเล็กแต่ว่าให้มันเชื่อมกัน
อืม
ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ หลายคน มองไม่ออกอะ
ครับ
เพราะโดยมากจะไปมองไปที่องค์กรเล็กๆใช่ไหมสมมุติเราไปพูดถึงโรงเรียนมัธยมว่าจะทำยังไงที่จะที่แถวจอมบึงเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามองไอ้อาเซียนไม่ออกนะแล้วมองนโยบายของประเทศไม่ออกเนี่ย
ครับ
การศึกษาเหล่านั้นเนี่ย มันก็ตก สอง อาร์คือหนึ่งมันไม่
อืม
relevant
ครับ
และการศึกษาไม่ relevant เนี่ย พ่อแม่หรือสังคมไทยจะเอาหรือครับ
อืม
ผมไม่เอา
ครับ
ผมอยากให้การศึกษาเนี่ยมันมีคุณค่าต่อเขา และเตรียมบุคลากร
ครับ
ให้เขารองรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งมันมีทั้ง opportunities แล้วก็มีทั้งการคุกคาม
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะนั้นจอมบึงก็จะเป็น หัวใจอันหนึ่งและในอนาคตอาจจะ ถูกจารึกไว้ว่าเป็น บรรยากาศที่ ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างหน่วยเหนือ
ครับ
กับหน่วยเล็ก
ครับ
ระดับโรงเรียนในอนาคต
ครับ คุณผู้ชมครับ ระบบการศึกษาของไทยนะครับจะไปทิศทางไหนนะครับหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณมากที่สุดของประเทศนะครับก็คือกระทรวงการศึกษานะครับจะสามารถกำหนดนโยบายเพื่อลงไปพัฒนาถึงท้องถิ่นอย่างราชภัฏจอมบึงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับพวกเราทุกคนต้องช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับกับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะครับแล้วก็อาจารย์พิภุรีจันทรกมลครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ เอาละครับช่วงหน้าติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ
ในการพัฒนานะครับเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในส่วนแรกเราจะพูดถึงในส่วนของผู้บริหารก่อนในส่วนของผู้บริหารเนี่ยผู้บริหารควรได้รับการอบรมแล้วก็พัฒนาความรู้ในเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับอย่างอย่างลึกซึ้งนะครับ เมื่อทราบแล้วก็นำมากำหนดนโยบายนะครับเป็นกลยุทธ์เพื่อที่จะนำมาใช้ในโรงเรียนต่อไปนะครับและหลังจากการใช้แล้วเนี่ยต้องมีการ วัดผลแล้วก็ติดตามนะครับเป็นการนิเทศติดตามวัดผลประเมินผลพี่จะนำผลไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีต่อไปนะครับ
ปัจจุบันนะครับถ้าพูดถึงแนวคิดของประชาคมอาเซียนนะครับก็มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับก็จะมีสองรูปแบบด้วยกันครับก็คือเรื่องของ ตัวบุคลากรครูกับนักเรียนครับถ้าพูดถึงครูเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ย ครูเนี่ยขาดทักษะความรู้ความสามารถและก็เทคนิคบางอย่างนะครับเราต้องมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาครูมีการจัดอบรมครูให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้นนะครับแล้วโดยครูเนี่ยจะต้องไปต่อยอดเอาความรู้ความสามารถเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็เทคนิคใหม่ๆให้นักเรียนเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นครับ
สำหรับแนวคิดในการที่จะพัฒนาบุคลากรสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยโรงเรียนต้องสร้างความตระหนักให้กับครูบุคลากรก่อนว่า ความจำเป็นและเหตุผลในการที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรื่องศิลปวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้และการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่การศึกษา เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยก็จะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันที่สำคัญก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องสร้าง ความตระหนักและก็การรับรู้และที่สำคัญก็คือยอมรับซึ่งกันและกันกับนักเรียนในชาติอื่นๆในอาเซียนปรับเปลี่ยนทัศนคติ โรงเรียนชายขอบของเราเนี่ยในส่วนข้อข้อเด่นของเราก็คือเราจะมีนักเรียน ที่อยู่มาจากประเทศเพื่อนบ้านบ้างแล้วก็ข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้านบ้างแล้วก็เรื่องของภาษาวัฒนธรรมเนี่ยเราจะพอจะรู้จักกันบ้างอยู่แล้วอันนี้เป็นข้อเด่นของเราแต่ข้อด้อยของเราก็คือเราอยู่ห่างไกล ของเราเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการที่จะสร้างศูนย์อาเซียนอย่างเช่นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจัดตั้งชมรมอย่างเช่นชมรมอาเซียนชมรม ตอบคำถามเกี่ยวกับอาเซียนหรือว่าชมรมศิลปวัฒนธรรมอาเซียนเหล่านี้เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ในอนาคตต่อไปนะคิดว่า ในอนาคตต่อไปเราอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันหมายถึงว่าอาจจะเอานำเด็กนำครูนำผู้ปกครองไปแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมหรือไม่ก็รับนักเรียนหรือว่ากลุ่ม การศึกษาของทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับเราเพื่อเพื่อกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ได้ มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นอันนี้คือแนวโน้มที่เราจะทำแล้วก็ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เรียกว่า Buffer School ที่เป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้อย่างแท้จริงแล้วก็เป็นที่พึ่งกับสถานศึกษาใกล้เคียงให้ให้สามารถเอาแนวของเราเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้ครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือห้าคู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้นห้าเรื่องจากห้าทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ห้าร้อย
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต อุยตรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้านซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเช่นเคยเราก็มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์มาฝากกันครับ บทบาทการสอนของครูในปัจจุบันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะพี่เลี้ยงเป็นการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์การเรียนรู้ด้วยตนเองในโลกยุคข้อมูลข่าวสารที่ไร้ขีดจำกัด เป็นแนวคิดในการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ครับ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ